ทั้งมวลคือคนสาธารณะก็มีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์ได้ไม่ใช่หรอป๋า
อืม ป๋าก็พูดอยู่นี่มึงวิพากษ์วิจารณ์เอาความจริงหน่อยไง มึงไม่ใช่มีแต่ fake news มา มันอะไรแต่ของมันไม่ใช่เจ็ดแปดปีไม่มีอะไรเหมือนอย่างเขาพูดพูดกันแล้วกลายเป็นว่าไอ้โน้ตให้มึงในพูดเหมือนเขาหรือวะเนี่ยไม่พูดทำไมกูคิดว่ามึงความรู้มึงต้องต้องรู้หมดอยู่แล้วตอนที่มึงจะพูดออกมาเนี่ยความรู้มึงวุฒิมึงเนี่ยความฉลาดของมึงแม่งบอกแล้วฉลาดกว่าป๋าเยอะแยะเลยมึงเก่งอ่ะ แต่มึงไม่พูดนี่กูก็ตกใจไงเฮ้ยมึงไม่ดูมึงเลยหรือว่าเขาเป็นยังไงไอ้สิ่งไหนเขามีมึงก็ต้องพูดให้เขาบ้าง ให้คนทำงานเขามีกำลังใจบ้างเท่านี้เองกูไม่ใช่ว่ารักนายกหาที่ไหนแล้วไอ้กูก็ด่าเขาเละเหมือนกันบางทีไม่ถูกต้องอ่ะ ถ้ามันถูกต้องนะป๋าไปไปด่าเขาไปว่าเขาป๋าก็จะซวยเลย ใช่ไหมอันนี้ป๋าพูดไปแล้วป๋าจะต้องมีเหตุผลมีแล้วก็จะอธิบายให้มึงฟังว่ากูพูดเนี่ยมันเพราะอะไร ถ้ามึงพูดถูกต้องนะกูไม่ไปว่ามึงไม่ได้หรอก เพราะว่าอะไรมึงพูดแล้วเนี่ยมันทำให้คนอื่น อีกหลายๆคนเข้าใจผิดไปหมด แล้วกลายเป็นเห็นไหมเป็นเรื่องเป็นราวทุกวันนี้เพราะอย่างเงี้ยไปด้อยกันอย่างเงี้ย
เปรียบเทียบเป็นรปภ
อ่า
ขึ้นเครื่องบินไปเราก็นั่งอยู่บนเครื่องบินแล้วมันกลายเป็นเรามองไม่เห็นอนาคตสรุปมองมุมป๋า
นั่นแหละ
มันมองเห็นอนาคตไหมเอาจริงๆ
มันมันมองไม่ใช่มองเห็นอนาคตมันมันมองที่ไอ้สิ่งที่มันเกินจริงอ่ะมันมันมากไป มันไปเปรียบเทียบมันก็ไม่ถูกเอารพไปกับเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคนที่ไม่เป็นไม่รู้เรื่องไปขับ ไอ้มุกนี่ป๋าพูดมาแล้วตั้งแต่ที่ว่ามีใครจะลูกสาวว่าเป็นนายกเนี่ย กูพูดตรงๆเหมือนกับมีรถบัสคันหนึ่งอ่ะมีวันนั้นไอ้คนขับแม่งเกิดไม่สบายเมาหัวทิ่มไอ้เหี้ย แล้วมึงจะให้ไอ้เอาลูกสาวคนนี้นะมันขับก็พอเป็นมั่งอะนะ อาจจะมาขับให้พวกคุณเนี่ยเดินทางไปกูถามว่ากูจะไปกับมึงไหม ใช่ไหมล่ะ มึงจะต้องเอาคนที่เป็นๆมาขับก็ถูกอย่างมันคิดมันก็ถูกแล้วทำไมมึงไม่คิดตรงนี้มั่งอ่ะ แล้วทุกวันทำไมมึงอยากเชียร์เหลือเกินอยากจะให้ ให้เขามาเป็นให้ได้อ่ะแล้วมึงก็รู้ใช่ไหมว่าเขาไม่มีวุฒิไม่มีอะไรไม่มีความรู้อะไรตรงนี้ทำไมมึงเชียร์กันจังอ่ะ เออมึงต้องเอามึงดูตรงนี้มั่งสิ แล้วมึงไปเทียบกับเขาอย่างนั้นอ่ะอ้าวแล้วถามมึงจริงว่าเขาทำจริงไหมเขาก็ทำให้เห็นอยู่นะมึง
แสดงว่าอีกคนหนึ่งที่ป๋าเทียบเนี่ย ป๋ามองว่ามองมองไม่เห็นอนาคตมากกว่าลุงลุงรปภขับเครื่องบินอีกเหรอป๋า
ใช่มองไม่เห็นด้วย นี่รปภไอ้คนนี้มันก็เคยเคย เคยทำให้เห็นแล้วว่ามันเคยขัดขับเครื่องบินเหมือนกันไง มันก็ทำมาได้แล้วไงตอนนี้ทุกวันนี้มันก็ทำมาอยู่ มันอาจจะมีผิดพลาดละมนุษย์ที่ไหนมันจะทำมันจะมันจะถูกต้องทั้งหมดล่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอกมึงจะทำให้มันถูกต้องคนเจ็ดสิบล้านคนไอ้ ไอ้ทำถูกใจคนนี้ไอ้คนอื่นเดี๋ยวมันก็พูดอีก
รปภคนต่อไปแต่ป๋าคิดว่าเป็นใคร
อ๋อมันมีมันมีแต่ไม่ใช่ในกลุ่มนี้หรอก คนที่ต้องมาใหม่เราจะต้องหาคนที่เขาเคยทำมาแล้วทำประโยชน์ให้กับประเทศมาแล้วให้เห็นเป็นภาพขึ้นมาแล้ว แล้วเป็นห่วงประเทศจริงๆ อันนั้นแหละเราถึงจะเอาก็ได้ป๋าก็มองเห็นอยู่สองสามคน แต่ว่ายังไม่อยากจะจะดูเขาก่อนว่าเขาจะไปได้ขนาดไหนทุกวันนี้ก็อาจจะก็เห็นมาบ้างอยู่แล้วล่ะ ทุกคนก็พอเห็นแต่ว่าบางคนที่เขาไม่ชอบนะก็บิดบิดเบือนไปตลอด
ค่ะป๋าอยากจะฝากอะไรถึงคนขับเครื่องบินคนนี้บ้าง
ขับเครื่องบินคนนี้ก็เปล่าว่ารปภคนนี้ขับไปเถอะครับ ขับไปอีก ขับไปจนกว่าน้ำมันมันจะหมดหรือว่า ลงมาจอด เราก็ต้องดูเข้าไปแล้วเพราะว่าเขาขับมานานแล้วเขาเขาขับมาแล้วอ่ะ แล้วมึงจะเอาไงมึงจะไปเปลี่ยนคนขับบนอากาศเลยหรือไง ให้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  ให้คนเก็บตั๋วหรือว่าคนคนดูแลมาขับแทนอย่างนั้นเหรออยู่บนอากาศอ่ะ มึงก็ต้องรอเมื่อไหร่ก็จะลงมาโอเค เมื่อพอมาถึงแล้วนั่นแหละมึงจะได้รู้ว่าเออเขาขับถึงเขาจะขับไม่เป็นเขาไม่รู้ทางนี้แต่เขาก็สามารถพาพวกมึงมาได้กันแล้วกัน